สวยงามมากครับท่านผู้ชม วันนี้ โอ้โทษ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 เป็นบรรยากาศที่ บรรยากาศที่สวยงามครับท่านผู้ชม นี่นะ เอ่ออยากจะให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็ช่วงหน้าหนาวที่จะถึงนี้นะครับ ที่ตำบลมหาสวัสดิ์ อำเภอ นครชัยศรี
พุทธมณฑล
อ่าพุทธมณฑล และจังหวัดนครปฐมครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ที่นี่เป็นสถานที่ควรที่จะมานะครับ ควรที่จะมาแล้วก็มาชมกันอย่างยิ่งเลย นะครับ บรรยากาศดีครับร่มรื่นมีร้านกาแฟกาแฟ นะครับ ท่านผู้ชม มีกาแฟร้านกาแฟเปิดไหมเหรอ โอ้ คนหล่อๆ
เป็นอนุสาวรีย์
นี่นะครับท่านผู้ชมน้ำใสนะครับโอ้น่าเลี้ยงปลานะ เลี้ยงปลานิลน่าจะ
ตรงนาตรงนา
น่าจะตอบโจทย์เลี้ยงปลานิลสักหน่อย นะครับส่วนลูกหูลูกตานี่น่าจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบประมาณสิบไร่ครับตรงนี้ นี่นะครับท่านผู้ชม ความคาดคะเนของอาจารย์น่าจะอยู่ประมาณเท่านี้ ครับ สวยครับ สวยงาม ครับผมไม่ผมไม่นึกว่าในเขต ที่นี่มันจะเป็นสถานที่ที่จะต้องมีการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ เห็นแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ ว่าเราน่าจะทำ อะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเป็นเชิงธุรกิจ เป็นรัฐวิสาเป็นวิสาหกิจชุมชน ซึ่งจะทำให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้นำชุมชนก็น่าจะให้การต้อนรับแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ผมคิดเอาไว้อย่างนั้นแล้วก็น่าจะเป็นเม็ดเงินออกมาให้สู่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้พอสมควร เช่นการขายผลิตผล การขายต้นการขายพืชผักสวนครัวผลหมากรากไม้ที่อยู่ในชุมชน ผมว่าน่าจะตอบโจทย์โจทย์ที่สุดครับ ก็ให้ติดตามบ้านคนงามไปเรื่อยๆนะครับเราจะมี นวัตกรรมหรือ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งเป็นเชิงวิชาการตั้งแต่ขั้นปฐมภูมิจน เขาเรียกว่า supply chain ในเรื่องของ เขาเรียกว่า sales farmer นะครับ ก็น่าจะมีสานต่อในเรื่องบริบทของการพัฒนาต่อไปในขั้นต่างๆนะครับ วันนี้บ้านคนงามขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ในเย็นเย็นย่ำของวันจันทร์ที่สที่สอง ที่สามนะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สวัสดีทุกท่านครับ